สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อ่าชาวไทยทั่วโลกนะคะ อันนี้ยายอรเด้อจ้า ยายอรก็มาออกกำลังกายคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศรอบด้าน บรรยากาศพี่น้อง อัน ยายอร อันไปจั่งใดมาจั่งใดว่าติยายอรเข้ามา อั่น ไอ้เล่น YouTube นี่ก็ มาแบบโดนโดนโลดพี่น้อง แบบเว้าไป เล่นนำป่านำดงไปยายอรบ่ทันได้เว้าเรื่อง อั่น ครอบครัวยายอรเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อั่น ยายอรสิเว้าประวัติให้ฟังเด้อพี่น้องบ่เอาครอบครัวผู้ใดมาเว้าพี่น้อง เอาครอบครัวเจ้าของนี่มาเว้า อั่น ยายอรก็ ขายขายเสื้อผ้าอยู่กรุงเทพพี่น้องอยู่ อั่น ติดกับสนามบินสุวรรณภูมิ อั่น อั่น ขายเสื้อผ้าอยู่แถว อั่น ลาดกระบังแถวตลาดหัวตะเข้น่ะพี่น้อง ตลาดหัวตะเข้ ก็บ่ทางพากันบ่มี อั่น สามีบ่มีผัวนี่ล่ะพี่น้องก็พากันเล่น อั่น เทาเคบิด อั่น เล่นเรดเดดนี่ล่ะพี่น้องกับน้องสาวสองคน พากันหาเลี้ยงครอบครัวล่ะพี่น้อง ก็พาเห็นเขาเจ้าได้ ผัวได้สามีฝรั่งก็ ยายอรบ่ได้คิดว่าอยากมากินญ้อนกินหยังเขาเจ้าดอกพี่น้อง คือหมายความว่ายายอรอยากเข้ามาทำงานทำการ อั่น อยู่ประเทศนอกเห็นเขาเจ้าว่าได้ก็เลยอยาก อยากข้ามมานะพี่น้อง ยายอรสิเว้าเรื่องของน้องสาวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อั่น น้องสาว อั่น ก็เล่นพร้อมเล่นก่อนก่อนยายอรหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ ก็คนเข้ามาเว้าก็ ก็เข้ามาเว้าผู้เดียวยายอรก็มาเว้าผู้เดียว ผู้ชาย อั่น เข้ามาเว้ากับน้องยายอรนั่นก็คนฝรั่งเศสพี่น้อง ของยายอรก็เยอรมัน อั่น เข้ามาเดียวก็ผู้เดียวก็ติดเลยพี่น้องเอ้ย อั่น อั่น ข้อย อั่น บ่ทันได้เว้าเรื่องของข้อยดอกเนาะเว้าเรื่องของน้องพี่น้องเว้าเรื่องน้องสาว คนฝรั่งเศสพี่น้อง เลาก็ข้ามไปหาน้องสาวก็ว่าสิแต่งงานแต่งการกันนี่ล่ะ ข้ามไปแล้วก็เฮ็ดเรื่องแต่งงานแต่งการก็ข้ามมาก็เฮ็ดเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะพี่น้องเอ้ย อั่น ข้ามมาใน อั่น ประเทศฝรั่งเศสเขาก็ว่าสิแต่งงานแต่งการให้ บัดนี้พี่น้องเอ้ย เขาก็บ่แต่งให้ อั่น เขาก็บ่แต่งให้ ขี้เหนียวขี้เหนียวพี่น้องกินหยังก็บ่ได้มีแต่ร้ายแต่ด่า น้องข้อยก็เลยตัดสินใจเอื้อยเอ้ยมาเอาข้อยไปแหน่ว่าซั้น อั่น ข้อยก็อยู่เยอรมันพี่น้อง อือ อยู่เยอรมัน อั่น ข้อยกับสามีก็พากันขับรถไปเอาอยู่ฝรั่งเศสสอง สองพันสี่ร้อยกิโลพี่น้อง กลับ ขับรถไปเอาน้อง อือ กินทุกข์กินยากน้องอ้วนอ้วนน่ะพี่น้องเอ้ย จ่อยเท่าแมวนี่ล่ะ ข้าวน้ำซ้ำปลาเขาก็ ยามเขาให้กินเขาจั่งกิน เขากินเที่ยวเดียวตอนเที่ยงเขาจั่งได้กิน กินก็กินอึดอึดอยากอยากพี่น้อง บ่แม่นเว้าเอา น้องข้อยอ้วนอ้วนนั่นจนจ่อยแข็งแงง ไห้ซุมื้อพี่น้อง อือ ขับรถไปเอากลับคืนมาล่ะพี่น้อง อือ ขับรถไปเอามาอยู่ อั่น เยอรมัน บัดนี้ก็ว่าสิกลับประเทศไทย ว่าสิกลับประเทศไทยพี่น้องก็ซื้อตั๋วแล้วเดะพี่น้อง อือ ตั๋วก็บ่แม่นว่า อั่น มีเงินเดะพี่น้อง น้องสาวนั่น อั่น ไปลัก อั่น นวดรับจ้างมาได้เงิน อั่น สี่หมื่นกว่า ค่าตั๋วเที่ยวเดียวนั่นสี่หมื่นกว่าพี่น้อง ขากลับนั่นมันแพง ยามเทศกาลพร้อมช่วงนั้น จั่งมื้อนี้ จั่งมื้อนี้ซื้อตั๋วมาแล้วพี่น้อง จั่ง จั่งมื้อนี้มื้ออื่นสิพากันเมือแล้ว ฮอดมื้อเอื้อยสิพาเมือแล้ว อั่น ประเทศไทย ยายอรเนี่ยก็สิพาเมือล่ะพี่น้อง น้องสาวมันผั้นโทรไปหาเขา อ่า ไปโทรไปหาผู้บ่าวนั่นล่ะ มันยังบ่ทันได้แต่งงานกันพี่น้อง เขาก็เลยมารับเอาพี่น้อง ข้อยก็เครียดว่าซั้น พี่อ้ายก็เครียด อั่น พ่อใหญ่ฝรั่งข้อยนั่น สามีข้อยนั่นก็เครียด อั่น บ่สมว่าไปบึก ไปบนเอาว่าซั้น มันก็ว่ามันก็อยาก มันมาไกลแล้วมันก็อยาก ถ้ามานั่นบ่มีผู้มัก มันก็อยากกลับคืนไปห่ามันได้ อั่น เขาก็ว่าเขาสิ อั่น แต่งงานให้ก็เลยกลับคืนไปพี่น้อง กลับไปแล้วก็เป็นคือเก่าล่ะพี่น้อง อือ เป็นคือเก่า ข้อยก็บ่จักคำสิเว้าก็ ข้อยก็เลยว่า อั่น ถ้ามันเกิดหยังขึ้นเป็นหยังขึ้นก็บ่มีผู้ใดไปเอาอีกเด้อ บ่มีผู้ใด อั่น ไปเอาแล้ว ข้อยก็ไปเอาบ่ได้ ข้อยก็เอาตัวข้อยยังบ่ทันได้รอด ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้พี่น้อง ยายอรก็เว้ากับน้อง เออเออ พะว่า อือ บัดนี้ก็เป็นลัทธิเก่าล่ะพี่น้องก็คือเก่าไหวอนๆคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง เว้าแค่นี้ไว้ซะก่อน เอ็ม พี หนึ่ง เอ็ม พี สอง พี่น้องมาต่ออีกเด้อมาฟังเรื่องยาวขนาดพี่น้องมาฟังอีก มันบ่มีแต่อั่นบ่แม่นเรื่องเรื่องนิทานเด้พี่น้องเรื่องจริงเรื่องเรื่องจริงเลยพี่น้อง เว้ายังบ่ทันหมดดอกพี่น้อง ข้อยสิเว้าเรื่องสดสดร้อนร้อนก็บ่ทันได้โดนดอกประมาณปีหนึ่งนี่ล่ะ ข้อยสิเว้าให้พี่น้องฟังอีก ว่ามันมีอิหยังเกิดขึ้น แบบใดอีก พี่น้องจั่งฟังตอนต่อไปเนาะพี่น้อง เรื่องจริงที่เขาเจ้าเว้ามานั่นนะ แฮ่งคักกว่าเขาเจ้าอีกพี่น้อง ฟังไป ยายอรสิเว้าอีก เที่ยวสองมื้อที่สองเนาะพี่น้องเนาะ เอ็ม พี สอง คอยฟังไปอีก มันสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดพี่พี่น้องพี่น้องฟัง ข้อยหนาวพี่น้องข้อยเว้าบ่ค่อยถูกปานใดข้อยหนาว เพราะว่าข้อยมาออกกำลังกายอั่นเลาะป่านี่พี่น้อง เลาะป่านี่แหละ ออกกำลังกาย ย่างออกกำลังกายพี่น้องเว้าเรื่องน้องแล้วก็ข้อยจั่งสิต่อเรื่องของเจ้าของ พี่น้องถ้าฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆพี่น้อง ฟังนำยายอรไปเรื่อยๆยายอรบ่ได้สร้างเรื่องเด้อพี่น้องเรื่องจริง ยายอรบ่ได้ไปเอาครอบครัวผู้ใดมาเว้ายายอรเอาครอบครัวยายอรมาเว้า เรื่องจริง เรื่องจริงแบบ ลำบากสุดๆพี่น้อง อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ อ่าให้ยายอรแหน่พอได้มีกำลังใจเว้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณจ้า